สวัสดีค่ะ มาพบกับ Teacher เพ็ญศรีในกิจกรรมเกมการศึกษา วันนี้ Teacher เพ็ญศรีก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันนะคะ เกมมีชื่อว่าจับคู่ภาพกับพยัญชนะนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนและวิธีการเล่นดังนี้ค่ะ ตอนแรกให้เด็กๆกดเข้าลิงก์เกม Word Wall ก็จะเป็นแบบนี้ และจากนั้นให้เด็กๆกดเริ่มต้นเกมค่ะ เข้าเริ่มต้นเกมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นั้นใช้เมาส์คลิกที่รูปภาพแล้วลากให้ไปตรงกับพยัญชนะ เมื่อเด็กๆทำครบทุกข้อแล้ว ให้คลิกปุ่มกดส่งคำตอบนะคะ ระบบก็จะตรวจคำตอบของเด็กๆ ว่าเด็กๆได้กี่คะแนนและใช้เวลากี่นาทีนะคะ เด็กๆอยากต้องการเล่นอีกครั้ง ให้เด็กๆกดปุ่มเริ่มต้นใหม่ แล้วเด็กๆก็จะสามารถเล่นเกมได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว Teacher ก็จะแปะลิงก์เกมไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ